สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงความรักของคนทั้งเจ็ดวัน คลิปนี้เป็นคลิปของคนวันอังคารนะคะสำหรับปักแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศความรักโดยรวมของคนเกิดวันอังคารในช่วงปักแรกเนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไหนดูซิ วายาอังคารมาอีกแล้วองค์ลงอีกแล้วแม่เจ้า อืมหงุดหงิดใจพักนี้หงุดหงิดทำอะไรไม่ได้ดั่งใจความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจบางคนมีแฟนอยู่ต่างประเทศต่าง ห่างถิ่นห่างไกลห่าง ต่างถิ่นต่างแดนเนาะต้องใช้คำนั้นแล้วมันไม่ได้อย่างใจหรือเขาอาจจะไม่ค่อยติดต่อกลับมาทำให้คนวันอังคารรู้สึกหงุดหงิดใจเป็นอย่างยิ่งแต่ถามว่า อยากจะระเบิดใส่เขาก็ระเบิดไม่ได้หรอกคิดไว้ในใจมันอุดหงุดหงิดงุ่นง่านอยู่ในหัวจิตหัวใจเนาะเหมือนเพลงอะไรหนองนอนไม่รับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะแต่ว่าถามว่าทำอะไรได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่าแฟนเรามันก็แบบ อ๋อก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยว่าแบบเขาก็ติดต่อแบบว่าแต่ว่าแบบบางทีเขาอาจจะวุ่นงานเหนื่อยงานเซ็งงานอะไรแบบนี้เขาก็ยังคุยกับคุณดีติดต่อกับคุณดีแต่ช่วงนี้คุณพยายามอย่าใช้อารมณ์นะแล้วก็คนวันอังคารให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นจากโควิดหรือว่าจากโรคไข้หวัด หรืออุบัติเหตุที่เราแบบไม่ได้คาดฝันแล้วก็อาจจะมีการปวดหัวไมเกรนด้วยนะให้ระมัดระวังไม่ว่าคุณจะเป็นคนคุยกันอยู่หรือคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วคนโสดก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้ขอดูหน่อย แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนที่ มีคู่อยู่แล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง อือหือ The Sun จากใบแรก เออ The Lover ขอโทษค่ะ The Lover ใบแรกนะคะ The Chariot ก็รักกันดี แต่ว่ามันจะมีการถกเถียงกันอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ ก็จะต้องมีการพยายามเคลียร์กันประสานกันเหมือนกับพยายามจะต้องมีการพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ย แต่สุดท้ายมันก็เคลียร์กันได้ค่ะ มันก็จะมีเหมือนกับว่า อ่ะคนวันอังคารหรือแฟนคุณเนี่ยอาจจะเอาอยู่นะ เพราะว่ามันก็จะมีการเคลียร์กันได้เข้าใจเข้าเข้าใจแล้วก็กลับมารักกัน มั่นคงเหมือนเดิมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ ปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งกันหนึ่งอาจจะด้วยความที่ คุณอาจจะไปรู้ว่าเขามีใครหรือเขาอาจจะรู้ว่าคุณมีคนอาจจะมีกิ๊กมีกั๊กอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ให้ระมัดระวังนะมันจะก่อให้เกิดแล้วเกิดไปโป๊ะแตกอะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้เกิดความไม่ไว้ใจไม่มั่นใจไม่เชื่อใจในกันและกันขึ้นแต่สุดท้ายถามว่าเลิกไหมไม่ได้เลิกค่ะแต่ว่ามันก็จะมีการปรับความเข้าใจกันแล้วก็เหมือนกับว่า มาเริ่ม ล้างหน้ากระดานใหม่มันเริ่มกลับมาคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องเก่าๆที่มันทะเลาะกันก็คงจะต้องเคลียร์จบกระดานกันไปแล้วก็มานั่งคุยกันใหม่ก็กลับมาเคลียร์กันได้รักกันเหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะคะอ่ะขอดูหน่อย คำแนะนำของน้ำแดง สิ่งที่จะเกิดกับคนวันอังคารคือ มันจะมีการวิตกกังวลเกิดขึ้นค่ะในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อืมอึดอัดกดดันมากๆไม่รู้ว่าเรากดดันเขาหรือเขากดดันเรานะคะให้มันอาจจะไว้เวอร์ซ่าเพราะว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตัวคุณไม่ได้มาจับเองเนาะแต่สุดท้ายมันก็จะมีการเคลียร์กันได้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาผ่านความวิกฤตตรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะถึงจะดีขึ้นนะคะสำหรับคนมีคู่มีแฟนแล้วในวันอังคารนะคะอ่ะทีนี้ขอดูหน่อยคนมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะเป็นยังไงบ้าง ไหนจ้า High Priestess หกเหรียญ มีการดูแลกันและกันค่อนข้างดีนะคะอืมได้ไพ่ The World ด้วยไพ่ค่อนข้างสวยนะ อืมห้าไม้เท้าแต่มันจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้นบางอย่างในความสัมพันธ์ แล้วก็มีความมันเหมือนความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ดูแลกันดีอยู่ละแต่มันเหมือนกับว่า เดี๋ยวมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนที่คุณกำลังคุยกันอยู่ แล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือตัวเขาหรือตัวคุณที่พยายามจะชั่งตวงวัดหรือเก็บไว้ทั้งสองคนแล้วมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้บอกก่อนแล้วก็จะต้องมี ถ้าตัวคุณ ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจก็จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง force ให้เกิดการตัดสินใจขึ้นนะคะ ถึงได้บอกว่ามันจะยุ่งยากไงคนวันอังคารที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคนคุยมากกว่าหนึ่งนะคะณตรงนี้อ่าไหนดูซิพี่ใบบัวแนะนำหน่อยซิว่าคนวันอังคาร พ่อเจ้าประคุณรุนช่องวันอังคารดิฉันจะเจ้าชู้ขนาดนั้นเชียวเหรอ หืม อ่ะมันจะต้องมีการเลือกแล้วล่ะ Justice เนี่ย อืม นี่ไงคะจะต้องมีการเลือกการตัดสินใจเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เราสามคนนะคะแบบนี้นะคะ นะมันจะต้องมีการเลือกการตัดสินใจอะไรบางอย่างอาจจะต้องมีการ ถูกบังคับอะแต่ มันจะมีความลังเลอยู่ในการเลือกตรงนี้ค่ะแต่สุดท้ายแล้ว เอ่อ อยากให้เลือกคนที่อยู่แล้วสบายใจมากที่สุดแล้วกันเนาะถ้าเราเป็นคนเลือกแต่ถ้าเราถูกเลือกนั่นก็อีกเรื่องนึงก็จงยอมรับในในการตัดสินใจของอีกฝ่ายแล้วกันเนาะวันอังคารเนาะก็เป็นอย่างนี้ไปอ่ะขอดูคนโสดหน่อยคนโสดคนโสด อันนี้ไปแล้วนี่หว่า ขอโทษ คนโสดถ้าเป็นคนโสดที่ไปแอบชอบเขา จะมีโอกาสไหม หนึ่งถ้วยโถอีลูกหนูยื่นถ้วยไปให้เขา เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจซะด้วยสิ เอาหน้ามันมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้แต่คุณต้องทำงานหนักนิดนึงนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ ก็เราไปชอบคนที่ค่อนข้างเซลล์สูงอะเนาะมันก็เลยอาจจะเป็นคนที่เขาเป็นคนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจแต่มันก็จะได้ อาจจะได้พัฒนาเป็นคนคุยตอนนี้อาจจะเป็นคนรู้จักแต่เราเองต้องมีการทำงานในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะถึงจะได้ความสำเร็จในความสัมพันธ์ตรงนี้ออกมา อืม แต่อย่าตื้อแบบ อย่าตื้อแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะเออ อาจจะต้องมาแบบมามาหายหายอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จอยู่นะคะหกไม้เท้าสำหรับคนที่โสดแต่แอบไปชอบเขาอะไรแบบนั้นนะอ่ะแล้วคนโสดที่นั่งสวยๆรอคนมาจีบมันจะมีไหมล่ะ The World Queen ถ้วย Devil ห้าถ้วย แล้วก็ Hangman เอ่อคนโสด ที่รอคนมาจีบคนที่เข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคุณรู้อยู่ว่าเขาเป็นคนแบบไหนแล้วก็ แรกๆอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้เขาแหละแต่พอรู้ว่าเขามาแบบไม่จริงใจไม่ไม่ ไม่ค่อยจะ ไม่ได้อาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวหรืออาจจะไม่ได้จีบคุณคนเดียวอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกแล้วก็โฮความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ถามว่ามีไหมมีแต่ว่าเข้ามาแบบไม่จริงใจเพราะฉะนั้นก็โฮไว้ก็ได้ไม่เป็นไรก็อยู่สวยๆหล่อๆรอไปก่อนก็ได้นะคะถ้าเรายังไม่ได้ชอบใครไม่ได้สนใจใครอ่ะทีนี้ขอคำแนะนำหน่อยพี่ใบบัวคนที่ไปชอบเขาเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะ ได้จะโดน ไม่ต้องไปมูก็ได้มั้งพี่ใบบัวพี่ใบบัวขึ้นศาลพระภูมิมาทำไมคะ หมายถึงว่าให้ อ่ะเขาบอกว่าให้เข้าไปอย่างกัลยาณมิตรนะคะแต่ไม่ใช่เข้าไปเพื่อสร้างปัญหาสร้างความอึดอัดใจให้เขาวันอังคารเวลาชอบใครโคตรตื้อเลยอะอย่าตื้อนะอันนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือให้มาแบบมามาหายหายเนาะแบบนั้นให้เขาดูแบบเออมาเป็นกิจเอาให้ดูแบบไม่น่าเกลียดอะ โอเคไหมแล้วมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะส่วนคนที่โสดโสดสนิทเลยที่แบบ มีคนเข้ามาจีบจะทำไง <laughs> ระวังตกเป็นเหยื่อนะคะ อืม อย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปว่าฉันสวยฉันอะไร พยายาม เอ่อ ให้ระมัดระวังในการ เข้ามาของเขา เขาอาจจะตอนแรกเขาอาจจะเข้ามาดูดีแหละ แต่ว่าพอหลังจากนี้ไปมันอาจจะมีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในคนที่เข้ามาจีบคุณ เขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณคนเดียว อาจจะจีบเล่นๆหรืออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้ใช้เวลาดูเขาไปก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ก็เป็นคลิปดูดวงสำหรับคนเกิดวันอังคารในปักแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ปักหลังเป็นยังไงค่อยมาว่ากันอีกที อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ